สวัสดีครับวันนี้จะมาพามาชมทุเรียน ที่ปลูกไว้ในเข่งครับเลี้ยงไว้ในเข่งครับ หลังจากฝนหยุดตก หลังจากฝนหยุดตก อาการเขาจะเป็นยังไงบ้างครับเนี่ย ความเสียหายก็ไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่ครับ เนื่องจากก่อนหน้านี้ฝนตกติดต่อกันเป็นเดือนสองเดือนครับ แต่ว่าเราปลูกในเขตอย่างนี้เขาระบายน้ำได้ดีครับ เขาก็ก็เลยไม่ได้รับผลกระทบเท่าไหร่ ครับใบใหญ่มากครับนี่ แรกๆก็มีอาการใบไหม้ครับ การใบไหม้เหมือนต้นนี้ครับ เนื่องจาก ใส่ปุ๋ยเคมี เยอะไป แต่จริงๆก็ไม่เยอะครับแต่อาจจะใส่ถี่ไปครับ ผมใช้ สารเคมีฆ่าเชื้อราก็ไม่หายครับ ผมเลยเปลี่ยนมาใช้ไตรโครมาครับ ผลปรากฏว่าผลตอบรับดีครับแต่ก่อนนี้จะเป็นขาวๆตรงนี้ครับเต็มเลยครับนี่เป็นเชื้อราขึ้นขาวๆหลังใบ ใต้ใบครับ หลังจากฉีดไตรโครมาไปก็ อย่างที่เห็นครับหายครับ เชื้อราหายไปครับ ใบใหญ่ยาวครับ โอ้ต้นนี้กำลังออกเป็นหางกระรอกสวยเลยครับนี่ หางปลาทูหางกระรอก นะครับ หลังจากมีอาการใบไหม้ผมก็งดปุ๋ย ไปเลยครับสองเดือนครับ ใส่มูลไส้เดือนนิดหน่อยครับ สวยมากครับ ของยอด จะสังเกตว่า ยอดเขาอวบมากครับ ปุ๋ยมูลไส้เดือนครับ อีกต้นนึงครับ ต้นนี้ก็ปลูกลงดินครับยกโคกครับ ไส้เดือนเยอะมากครับนี่ นี่เป็นมูลไส้เดือนธรรมชาติเลยครับนี่ ต้นนี้ดูอาการถ้าจะไม่ดีครับ ผมปลูกไว้หลายต้นด้วยกันครับ มาดูมังคุดบ้างครับมังคุด มังคุดจากรอบที่แล้วครับอัปเดตจากรอบที่แล้ว จะเป็นใบอ่อน เนี่ยใบก็เริ่มแก่แล้วครับ จะดูว่าอีกกี่เดือนเขาจะเริ่มแทงยอดใหม่ครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูครับ แต่ตัวนี้ที่ว่าไม่ไม่ยอมแทงยอด แทงมาแล้วครับนี่ หลังจากงดปุ๋ยครับ เขาอาจจะเค็มปุ๋ยครับนี่รากเขาไม่เดินเขาเลยไม่ออกยอด ผมงดปุ๋ย ไปเลยครับสองเดือนครับประมาณสองเดือนออกยอดแล้วครับนี่ สวยมากเลยครับ ออก กิ่งนี่ครับหนึ่งสอง ทุกกิ่งเลยครับ ทุกฉัตรออกครับออกหลายฉัตรเลยครับหนึ่งฉัตรสองฉัตรสามฉัตรสี่ฉัตรแล้วบวกยอดอีกหนึ่งเป็นห้าเลยครับ ออกห้ากิ่งเลยครับ มังคุดเนี่ยผมก็ใช้ ไข่ครับ ฮอร์โมนไข่ธรรมชาติครับไข่เน่าครับ ไข่ที่เสียแล้วของเรานะครับเคาะใส่เลยครับ ผลปรากฏว่าออกยอดดีครับ